คลิปนี้ใครอยากคุยกับผมนะครับผมคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมจะตอบทุกคอมเมนต์แล้วก็ให้หัวใจคนละ1ดวงนะสำหรับคนที่อยากจะถามอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับฉลองการกลับมาทำ YouTube รอบที่ 34,800 ครั้งนี้แหละเราจะต้องไป 500,000 Subscribe ให้ได้ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกจะกลับมาลงทำการแข่งขันแล้วคอนเทนต์อ่านข่าวคอนเทนต์หลังเกมเดี๋ยวเจอกันแน่นอนนะครับเด็กผี ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจะต้องไปเตะให้ได้ ลิเวอร์พูลกำลังจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก บริการรับซื้อและขาย ID เกม Garena ROV และรับซื้อ ID เกม FIFA Online 4 ซื้อขายง่ายไว้ใจได้ปลอดภัย 100% เด็กผีเด็กหงถูกใจสิ่งนี้นี่อยู่ด้านล่างเลยหวัดดีวัยรุ่นลินกาทุกคนด้วยเราจะมาลุยกิจกรรม Heroes and the Best เดือดปะทะเดือดเดือดแน่นอนเลยกระเป๋าตังกูเนี่ยเดือดก็ต้อนรับนักเตะคลาสใหม่นะครับ BOE Best of Europe แล้วก็ดูเหมือนจะมี LH ด้วยนะ เป็นการปะทะกันนะครับเดือดปะทะเดือดอย่างที่บอกไปนะครับผมคลิปนี้เป็นคลิปที่อัดหลังจากเปิดแพ็คนะครับเพราะฉะนั้น FC คลิปที่แล้วก็จะเยอะกว่าคลิปนี้แน่นอนนะโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาเติมเงินกันเลยดีกว่านะครับผมคลิปนี้ผมจะจัดทั้งหมด 400,000 FC ด้วยกันครับไปครับเราแลกเปลี่ยนกันเลยดีกว่านะผมหายไปประมาณ2อาทิตย์ไม่รู้ว่ามีทุกคนคิดถึงผมบ้างหรือเปล่านะครับถ้าเกิดไม่รู้ว่าจะคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์คิดถึงพี่มาก็ได้ เราไม่ยอมมาดูพี่ที่เพจอ่ะคิดถึงกันไปเจอกันที่เพจนะจ๊ะโดยก่อนอื่นเลยนะครับผมเขาจะให้เลือกรางวัลอัญมณีของคุณแน่นอนว่าผมเลือกระดับความยากคือไอคอนแน่นอนนะครับอันนี้เป็นรางวัลผู้จัดการนะครับผมจะกดรับก่อนนะ โอเคครับ เฮ้ยมีดาว30ด้วยว่ะ คลิปนี้มีตังตีกาก้าแน่นอนเลยเริ่มจากพิงโกก่อนนะครับผมโอเคผมจะทีละ10นะสลับกันไปนะครับ เช็ดเคเอฟเฟกต์โคตรเท่ ทะแดนเฮ้ยผมได้อัญมณี4อัน หลอกหรือเปล่า GM ชอบหลอกผมด้วยอ่ะ อีกแค่อันเดียวเท่านั้นทำไมอารมณ์ดีขนาดนี้วะเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราจะลองสลับมั่งนะครับผมอันนี้ใช้20นะครับ มาครับ อันเดียว ดูเหมือนจะออกยากนะเนี่ยสลับกลับไปพิงโกอีกครั้งหนึ่งนะครับเล่นทีละ10ผมว่าพิงโกคุ้มกว่าปะ โอเคครับ บอกเลยว่าคลิปนี้นะฮะ ตังเพียบ อาจจะมีตีบวกกาก้าแถมท้ายคลิปนะครับ ยังไม่มาด้วยเราสลับกลับไปรูบี้ครั้งหนึ่งครับ มาหน่อยครับอีกแค่อันเดียวเองครับ งั้นกดเพิ่มแล้วกันนะไปอีกครั้งหนึ่ง เฮ้เหลือ301แล้ว ไม่เป็นไรทุกคนผมมีเยอะ ทำไมรู้สึกว่ามันออกยากจังเลยอันสุดท้ายมันเป็น step อยู่แล้วใช่ปะ มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรความเคยชินอยู่แล้วใช่ไหมกับการเล่นกิจกรรมในเว็บเนี่ยไออันสุดท้ายมันจะต้องออกยากที่สุด ผมขอแล้วครับ ผมอยากได้ไอคอนคลิปนี้ไปเปิดให้น้องๆได้ดูกัน ไม่อยากข้ามไว้คลิปหน้าเลย เดี๋ยวคนดูจะแบบโอ้โหพี่ผมต้องรอดูพรุ่งนี้เลยเหรอเนี่ย พรุ่งนี้จะลงคลิปเหมือนเดิมนะครับ ผมเหลือ ไม่กี่เหรียญแล้วอะ เฮ้ย <laughs> ไม่ ผมจะต้องได้ไอคอนคลิปนี้ เราจะต้องเป็นช่องที่เติมครั้งเดียวแล้วได้ไอคอนเลยถึงแม้ว่าช่วงนี้ผมจะไม่ได้ดูช่องไหนเลยก็ตามนะครับ <laughs> บอกตามตรงเลยว่าผมไม่ได้ไปดูช่องไหนที่ cast FIFA 4เลยนะครับ ไม่ได้ตามใครแล้วนะครับ ขอรวยๆนะครับ โอ้ my god ระหว่างนี้ใครที่แบบว่าไม่รู้จะคอมเมนต์คุยกับ พี่เรื่องอะไรนะครับก็คอมเมนต์มาเรื่องบอลก็ได้นะพี่ก็จะตอบแล้วก็ให้หัวใจทุกคนที่คอมเมนต์นะครับ ระหว่างที่นั่งซุยอยู่คือตอนนี้เหรียญผมก็ใกล้จะหมดแล้ว บอกเลยว่าวัยรุ่นลินการ์ดไม่ถูกใจสิ่งนี้ ดูเหมือนว่าไอคอนต้องรอคลิปหน้านะครับน้องๆ เพราะว่าพี่ปงแล้วครับเก็บไว้คลิปหน้าบ้างไม่ใช่เติมหมดนั่นแหละครับ เหลือ17แล้วว่า โอ้พี่ขอโทษนะครับพี่เอาไอคอนมาให้น้องๆดูคลิปนี้ไม่ได้นะฮะสำหรับสาวกวัยรุ่นลินการ์ดเฮ้ยมีดาว50ด้วยว่ะบวก3เลยล่ะ LH ของดีต้องมาแล้ว เติมไป 400,000 แขนไม่ได้จับตำนานหลังจากที่รอมาประมาณ15นาทีนะครับดูเหมือนว่าตอนนี้คนเติมจะเยอะมากๆระบบมันเลยแบบว่านะของก็จะเข้าดีเลย์หน่อยก็รอกันสักครู่หนึ่งนะครับโอเคตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าเราน่าจะได้ของมา ครบแล้วนะครับโอ้โหเยอะมากกูบอกเลยเดี๋ยวผมขอรับสักครู่นะครับผมอันนี้สุ่มตังนะครับ บอกเลยคลิปนี้มีแต่อะไรดีๆนะฮะยกเว้นอัญมณี ผมมานั่งคิดนะผมคิดว่าที่เขาให้อัญมณีมา4อันนี้อาจจะให้มาทุกคน ก็เป็นไปได้นะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะคืออย่างที่ผมบอกไปตอนนี้ผมไม่รู้อะไรเลยนะครับ แต่คือเปิดมาให้4อันแล้วก็ค้างไว้นานเลยนะฮะหายไปเลยด้วยไม่ใช่ค้างไว้นานเลยนะครับ เงินเอ็มเพียบเลยผมได้ตังค์ไปตีบวกกาก้าและคลิปนี้550ล้าน90 OVR นะครับผมมี9ใบครับ PLH ผมว่ากิจกรรมมันก็เน้นขาย LH ด้วยแหละนะ นี่มันซอนฮึงมินนี่นะ stat 91 นะครับผม 236 ล้าน BP นะครับ ซอนฮึงมิน ส่วนที่เหลือก็มีกริสมันนะครับสตอยคอซาร่าราคาเริ่มลงแล้วนะครับสำหรับ LH นะ อันนี้มี 7 ใบครับ บวก 2 ถึงบวก 4 รัวๆ 7 ใบเลย ถ้าแบบตัว top tier มาแบบแพงๆ นี่รับรองกรี๊ดแน่นอน สเปนครับผม CM โอ้พี่สันติครับ ซานติกอซาลกาโซล่า ซานติกาโซล่าลิ้นจะพันกัน 855 ล้าน BP แล้วก็มีเจอรานะครับ วาราน เคสโป ดีบาเลีย ดอนนารุมา แล้วก็โปรกอฟแกเรตเบล เรามาดู LH คัดนักเตะ 30 ชื่อกันเลยดีกว่านะครับ ยังมีซิดาดินซีดานอยู่นะฮะ ด็อกบากาก้านะครับ ราคาก็ลงมาพอสมควรนะครับผม มาครับ ดาว 30 ชื่อ ลุยกันเลยดีกว่า ซีดานเคยได้แล้ว เอามาอีกก็ดีนะ เฮ้ย สลาตัน อิบราฮิโมวิชนะครับผม เป็นยังไงครับทุกคน สลาตัน อิบราฮิโมวิชนะครับ คลิปนั้นก็เปิดได้คลิปนี้ก็ได้อีกแล้วนะครับ ขอบคุณมากนะครับ พระเจ้าช่วยกล้วยปิ้ง ต่อไปดาฟ50 ชื่อนะครับผม อันนี้เป็นบวก 3 นะครับ ไปครับ ลุยกันเลยดีกว่า เมื่อกี้ได้สลาตัน รอบนี้สลาตันก็ได้นะครับผม อีกรอบหนึ่งนะฮะ เวนลูนี่แน่นอน เวนรูนี่ ตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ดาวซันโวสูงสุด โอ้โห ได้ทั้งรูนี่แล้วก็เมื่อกี้ได้อิบราด้วยนะ ก่อนจะไปดูอีเวนต์ของเรานะครับ เดี๋ยวเปิดใบนี้กันก่อนนะฮะเป็นการเรียกว่าคั่นเวลานะครับผม ไปครับ LH อีกแล้วฮะ อิตาลีนะครับผม CB โบลุชชี่บวก 5 ครับ 811 ล้าน BP ถือว่าได้อยู่นะครับผม เอามาเป็นอะไหล่ตีบวกนะฮะ main event ของเรานะครับผม คัดนักเตะ 30 นะครับ 30 ชื่อบวก 3 นะ โอเคครับ เดี๋ยวดูว่าผมจะได้ใครนะครับ มา Best of Europe BOE ขอโรนัลโด มาเลย พี่โดแน่นอน ลุยเลย วิ่งแบบนี้ ไม่ใช่พี่โดแน่นอนนะฮะ ST ลูกากู พี่ตู้ พี่ตู้ โอ้โห ดีนะได้พี่ตู้นะครับ ไม่ได้ไอตู ลูกากูนะครับผม 1,300 ล้าน BP นะครับ stat 101 ST ลูกาตูเอ้ยผมมีนักเตะไอคอนเช่า 3 วันวะ เดี๋ยวผมเปิดแถมไปแล้วกัน คิดว่าจะได้ใครครับ <laughs> บราซิล ลิวันโดแน่นอนเอ้ยกาลินชาว่ะโอ้โหนี่ ถ้ามาแบบว่า ไม่ใช่นักเตะเช่านะมึง กาลินชาโอเคครับ วาสนาเราก็คงได้ใช้แต่แบบนักเตะเช่าแหละ ผมเสียใจว่ะเดี๋ยวคลิปหน้านะขอให้ได้ตำนานนะครับจะได้เอามาเปิดนะปิดท้ายคลิปนี้กันด้วยการตีบวกริคาโดกาก้า LH บวก5ครั้งที่3ถ้าไม่ได้รอบนี้ไม่ตีแล้วหมดไปเยอะมากๆเลยชาวบ้านชาวช่องเขาตีกันรอบเดียวกูตีแม่ง3รอบนะครับรอบนี้รอบที่3นะฮะ ผมอยากให้กาก้ามาเล่นกับลินการ์ดมากๆเลย ถ้านายรักลินการ์ดขอให้นายติดนะไปเลย ริคาโดกาก้าบวก5ให้เด็กมันดู จงชาบูในตัว ArmMear ซะ